สวัสดีนะคะ อยู่กับเราช่องแม่น้อยพังศรีนวลเช่นเคยกันนะคะแม่แม่ นี่นะคะขบวนแห่ก็เริ่มมาแล้วนะคะ มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะแม่แม่ หนุ่มหล่อนะ ขบวนก็มาจุดตั้งขบวนอยู่ที่นี่นะ ฮะ สัญญาณมามีปิดแล้วจ้ะ เฮ็ดคลิปเหรอ นี่นะ หนุ่มๆนะคะเดินนำหน้านะคะส่วนสาวๆของเราก็จะอยู่ด้านหลังนะ ขบวนก็เริ่ม มาถึง น่าจะครึ่งทางแล้วนะแม่แม่นี่เป็นขบวน สาวๆของเราก็ อยู่ด้านหลังกันนะคะแม่แม่ ข้างหน้าก็มีกองยาวนะคะ ข้างหน้าก็จะเป็นกองกองยาวแล้วก็มีรถขบวนนะแม่แม่ อ่านะคะหนุ่มๆมีหนุ่มๆมีสาวๆนะ ช้างชราชเราก็จะอยู่ด้านหลังนะ ปิดท้ายให้ด้วยพ่อใหญ่ทองคำนะคะแม่แม่หนุ่มหนุ่มหนุ่มใหญ่นะหนุ่มใหญ่คือพ่อใหญ่ทองคำจะอยู่ด้านหลังนะ สองสาวของเรานะสามพี่น้องนะคะสามสาวสามพี่น้องเรียงลำดับจากน้องแล้วก็พี่คนกลาง แล้วก็พี่ใหญ่นะ เจ๊หมื่นนะ เจ๊หมื่นปิดท้ายให้น้องๆนะแม่แม่ นี่ขบวนก็เริ่มแล้วนะเริ่มมาถึงกลางทางแล้วนะคะ ขบวนก็ไปเรื่อยๆนะคะแม่แม่โอ้ ขบวนที่สวยงามนะน้องช้างเดินเรียงแถวกันนะคะไปถึงวัดนะคะแม่แม่ จะสวยกว่านี้นะคะ นี่นะแม่ขันวันนี้แม่ขันมีพ่อควานคนใหม่นะคะ พ่อควานคนใหม่นะแม่ขันนะ นี่ น้องโฟนะคะ น้องวาวานะคะปิดท้ายด้วยพ่อใหญ่ทองคำนะคะ ตอนนี้นะคะขบวนก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะคะขบวน นี่นะคะเป็นรถขบวนแห่นะคะแม่แม่ อืม
ถ้าตังถ้าตังตรงนี้มันปูลงมา เฮ้ยทำไมคุณไม่สิบจุดแปดอ่ะ
นี่ค่ะตามข้างทางนะคะ น้องช้างของเราก็มี ต้นอ้อยตามข้างทางนะคะ เดินกินนะคะ จัดเป็นขบวนรถแห่นะคะ มาแล้วนะคะ
มีสัญญาณ
คลิป
ปิดแล้วปิดแล้ว มีเห็น นี่เราก็จะเขาจะเขาวันเขาวัน
เราไม่สัญญาณ ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตนะคะแม่แม่เลยถ่ายเป็นคลิปให้แม่แม่ได้ดูได้ชมนะคะ ภาพบรรยากาศนะคะ แรกๆเลยขวัญเมืองนะคะพายโจโจ้นะคะ
บอกไม่ได้ไม่ได้อันนั้นยังไม่คิด ไอ้สิบบอก
พายแดงพิชัยนะคะ ส่วนสาวๆของเราจะอยู่ด้านหลัง พี่ชัย พี่ชัยสุดหล่อนะ อืม พายทองเงินนะคะ
ว่าใจนะตัดใจเลยกับจับรวด ประกาศบอกกันแล้วตัว แบกไว้แล้วนายกรับผิดชอบเลย
อืม สาวๆของเราก็เดินตามหลังมานะ ใกล้จะถึงวัดแล้วนะคะแม่ๆใกล้จะถึงวัดแล้วนะ แม่ๆได้เห็นช้างทุกๆเชือกนะคะ อ้าวสีนวลเป็นอะไร ฮะ ผู้ใครหลุด ผู้พี่ดาว พี่ดาวผู้หลุดแล้วนะ เอามาว่ะ นี่นะเจ๊มือ พี่ดาวผู้หลุดนะแม่แม่ <laughs> สาว แล้วนะคะ ถ่ายด้วยพ่อใหญ่ทองคำนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะ น้องช้างก็มาถึงแล้วนะคะแม่แม่มาถึงวัดแล้วนะ นี่นะคะบริเวณ
ย่าลงไปค่ะ
นี่ ทุกปีนะคะแม่แม่ถ้าลงเสร็จเราก็จะเดินขึ้นบนวัดนะ น้องๆช้างจะได้เดินขึ้นไปบนวัดนะคะ เหนื่อยนิดนึง <laughs> วิ่งมานะคะแม่โอ้ยเหนื่อย
ไหล ไหลได้อยู่ด้วยนี่
ไม่ได้ไล่แล้ว ถ่ายคลิปเอา นี่นะคะ ตอนนี้น้องๆช้างก็มาถึงวัดแล้วนะคะแม่ สาวๆของเราอยู่ด้านหลังนะ ยังขึ้นมาไม่ถึงเลยนะคะ
ต้นโอ๊คเข้ามา
เสร็จแล้วก็จะได้ขึ้นไปบน นี้นะ จะไปไหว้สักการะอยู่ตรงนู้นนะคะน้องช้างจะได้เดินขึ้นไปนะคะ แล้วนะคะสาวๆของเรานะคะ
ถ่ายรูปไปได้หันบ้างป้าอ้อย
มาแล้วนะโอ้ยเจสีเจ็บพริกแล้วนะ
ย้อนบ่
นี่นะคะมาถึงวัดแล้วนะคะแม่แม่ มา มาถึงวัดแล้วนะ
ศรีนวล
นี่นะคะแม่แม่เป็นภาพบรรยากาศนะคะ ที่น้องๆช้างนะคะ ได้มายืนรวมตัวและก็แม่ๆในหมู่บ้านนะคะ ก็ให้คะแนนกับน้องๆช้างนะคะ หลังจากที่เสร็จแห่เสร็จกลับมานะคะแม่ๆ ดูนะคะบรรยากาศคนเยอะมากเลยนะคะชาวบ้านเพราะว่าทุกปีนะคะ คนเยอะทุกปีนะคะที่วัดที่นี่นะ ภาพบรรยากาศที่สวยงามนะคะแม่แม่ คนแน่นเลยนะคะ ฝั่งทางนี้นะคะแม่ นี่นะคะ ที่ภูเขานะคะแม่แม่เป็นภูเขา บรรยากาศนะคะแม่แม่บรรยากาศที่สวยงามนะคะ น้องๆช้างนะคะ
เอกกับหนุ่มเสก ชัยมงคลแม่ ไทยไทย
แห่เสร็จแล้วนะคะแม่แม่ ก็จะเป็นบรรยากาศให้น้องๆช้างได้ยืนเก็บคะแนนนะให้ให้ได้ชาวบ้านจะให้คะแนนน้องๆช้างนะแต่ละเชือกนะคะ ค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะแม่แม่ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ